สวัสดีจ้า มี เอฟ ซี ถามมาว่าเวฟร้อยสิบ ไอ เนี่ย เนี่ยคอมเมนต์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะ เวฟร้อยสิบ ไอ ถ้าไม่ใส่แบต สตาร์ทติดได้ไหมนะจ๊ะ เอฟ ซี วันนี้ก็ถือโอกาสตอบคอมเมนต์นี้นะ มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะ ในเมื่อรถของเรานะพูดถึงแบตเตอรี่ ถ้ารถของเราไม่ใส่แบตเตอรี่ มันจะสตาร์ทติดไหมในตระกูลเวฟร้อยสิบ ไอ นะ ทีนี้เจ๊ก็ไม่ตอบเต็มปากเต็มคำนะจ๊ะ เอฟ ซี ไม่สามารถตอบได้เต็มปากเต็มคำว่ารถคันนั้นจะสตาร์ทติดไหม รถคันนี้อ่าจะติดหรือไม่ติดอ่าทำไมทำไมถึงไม่กล้าฟันธงทำไมถึงไม่กล้าการันตีว่าไม่ใส่แบตแล้วรถมันจะสตาร์ทติด เพราะว่าหลายๆคันไม่ใส่แบตมันสตาร์ทติดขี่ได้เป็นปกติ แต่มันก็จะมีบางเคสบางคันที่ใส่แบตอ่าไม่ใส่นะมีบางเคสบางคันไม่ใส่แบตเตอรี่ แล้วรถมันสตาร์ทไม่ติด อ่ามันมีคำตอบอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนะ อ่ารถเนี่ย จริงๆอ่ะมันต้องใช้นะมันต้องใช้อ่าแบตเตอรี่ไปออกคำสั่งให้กับ อี ซี ยู นะเน้นหลักเลยคือ อี ซี ยู นะไม่ใช่ปั๊มนะยังไม่ใช่ปั๊มนะเน้นหลักคือ อี ซี ยู อ่ะ อี ซี ยู คือตัวไหน นี่ กล่อง ซี ดี ไอ นี่ละกล่อง ซี ดี ไอ เนี่ยเขาเอิ้น อี ซี ยู นะเน้นหลักก็คือหน่วยความจำภายใน อี ซี ยู นะ อ่ารถคันที่มันติดนะไม่ใส่แบตแล้วมันติดนะรถคันไหนที่ไม่ใส่แบตนะรถคันไหนที่ไม่ใส่แบตแล้วมันสตาร์ทติดได้อ่าไม่ใส่แบตแล้วมันสตาร์ทติดได้ อ่าก็คือภายใน แผ่นชาร์จ ภายในแผ่นชาร์จภายใน อี ซี ยู มันจะมีคอนเดนเซอร์หรือว่า capa เก็บกักประจุไฟ นะสำหรับออกคำสั่งให้กับกล่องนะมันก็เลยติดได้เป็นปกติ นะอ่าทีนี้รถอีกคันหนึ่งไม่ใส่แบตแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดทำไมอ่ะก็รถมันก็ปกตินะไฟชงไฟชาร์จอะไรปกติดีหมดเลยแต่ไม่ใส่แบตแล้วสตาร์ทไม่ติดเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าหนึ่ง ไอตัว capa ที่อยู่ในกล่อง capa ที่อยู่ในแผ่นชาร์จ มันคายประจุไฟออกหมดมันไม่มีไฟเลี้ยงกล่อง นะมันไม่มีไฟออกคำสั่งให้กับกล่องกล่องมันก็เลยไม่รับรู้ไม่มีสัญญาณไฟมานะอันนี้เล่าให้เข้าใจง่ายๆก่อนเบื้องต้นนะก็คือมันมีกรณีแบบนี้ มีรถคันหนึ่งก็ไม่คันหนึ่งก็หลายคันเลยแหละ ไม่มีแบตไม่มีแบตสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด พอมันสตาร์ทไม่ติดเราก็เอาแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งนะเอาแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งต่อสายนะ ต่อสายไปพ่วงเข้ากับตัวรถต่อสายไปพ่วงเข้ากับตัวรถ อ่าบวกกับลบพ่วงเข้าเฉยๆนะอ่าต่อสายจากแบตอีกลูกหนึ่งไปพ่วงเข้าที่ตัวรถ พอพ่วงเข้าที่ตัวรถปั๊บอ่าเปิดสวิตช์กุญแจ อ่าพอเราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเราถอดแบตลูกนี้ออกถอดแบตออกนะยังไม่ได้สตาร์ทนะถอดแบตออกแล้วไปทำการสตาร์ทมันสตาร์ทติดอ่า นี่แหละนะผมถึงได้บอกว่าไม่กล้าฟันธงว่ารถคันนั้นมันจะติดหรือไม่ติดนะเพราะว่าในกล่อง อี ซี ยู มันต้องมีคาปาเก็บกักประจุไฟในแผ่นชาร์จมันต้องมีคาปาเก็บกักประจุไฟ นะมิเช่นนั้นเราเพียงแค่เอาแบตไปจ้ำเข้าเฉยๆแล้วถอดออกแล้วค่อยไปทำทำการสตาร์ทมันจะสตาร์ทติดหรืออ่านี่ให้มองมุมนี้นะเพราะว่าคาปาภายในแผ่นชาร์จภายใน อี ซี ยู มันอาจจะเริ่มเสื่อมนะหรือว่าอ่ามันอาจจะคายประจุไฟออกไปนะครับทุกท่านมันก็เลยไม่ติดนั่นเองนะแต่ในขณะที่เราจ้ำไฟเข้าไป อี ซี ยู อ่ามีไฟวิ่งเข้าไปวงจรแล้ว อี ซี ยู มันรับรู้แล้วว่ามีไฟเข้ามามันก็อ่าฟื้นความจำของมันขึ้นมานะมันก็ฟื้นความจำของมันขึ้นมาเพราะว่าไฟมันวิ่งเข้าไปที่คาปาแล้วทีนี้จังหวะที่เราสตาร์ทอ่าจังหวะที่เราสตาร์ทนะ จังหวะที่เราสตาร์ทเนี่ย แม่เหล็กวิ่งผ่านขดลวดแม่เหล็กวิ่งผ่านขดลวดเนี่ยมันสร้างกระแสไฟชาร์จขึ้นมา อ่ามันสร้างกระแสไฟชาร์จขึ้นมานะอ่าทีนี้แผ่นชาร์จก็ทำการแปลงกระแสไฟส่งให้กับระบบมันก็เลยอ่าสตาร์ทติดได้เพราะว่ามันมีไฟเนี่ยที่วิ่งขึ้นไปแล้วไปแปลงแปลงปั๊บมันส่งไปที่อ่าปั๊มปั๊มทำงานนะปั๊มทำงานแล้ว พวก อี ซี ยู มันกินไฟน้อยอยู่แล้วในการออกคำสั่งนะอ่ามันก็เลยสตาร์ทติดได้นั่นเองนะครับทุกท่านดังนั้นนะเราจึงไม่ฟันธงเราจึงไม่การันตีว่า อ่ารถคันนั้นมันจะติดหรือไม่ติดดังนั้นนะ พูดตรงๆรถหัวฉีดทุกรุ่นอย่าให้แบตเสื่อม อย่าให้แบต อ่าเสียนะอย่าขาดแบตอย่าถอดแบตออกเป็นเด็ดขาดจะดีที่สุดอ่าไม่ใช่เฉพาะรถที่เป็นหัวฉีดรถที่ รถที่ไม่มีคอยสตาร์ททั้งหมดเลยรถที่ไม่มีคอยสตาร์ททั้งหมดยกเว้นตระกูล อาร์ ซี นะรถที่ไม่มีคอยสตาร์ทมันจะเป็นวงจรจุดระเบิดแบบ ดี ซี ซี ดี ไอ ดี ซี ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ส่งให้กับกล่อง อี ซี ยู หรือว่ากล่อง ซี ดี ไอ นะมีไฟไปรอที่กล่อง ซี ดี ไอ อยู่แล้ว มีไฟไปรอที่กล่อง ซี ดี ไอ อยู่แล้วทีนี้ก็รอเพียงแค่ pusher อันนี้เขาเรียกว่า pusher coil ออกคำสั่งให้จ่ายกระแสไฟตามรอบแค่นั้นเองนะจ๊ะ เอฟ ซี ดังนั้นนะ รถนะอย่าให้ขาดแบตเตอรี่เป็นอันขาดถ้าขาดแบตเตอรี่ระบบไฟทั้งหมดภายในตัวรถจะเสียหายและก็อ่าวันนี้มันไม่เสียหายหรอกแต่วันข้างหน้ามันจะเสียหายเพิ่มเติมคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า